อย่าออกไปนะลูก ด้วยไม่ต้องออกไปลูกเดี๋ยวรถชน เอาเขี่ยมาเลยเขี่ยมาเลยถุงอะ ถุงขยะอะ ถุงอาหารค่ะทุกคนถุงอาหารเก่ามัดไว้ยังไม่ได้เอาไปทิ้ง ท้องแท้ จ๊ะเอ๋ อยู่นิ่งๆให้ถ่ายได้ไหมครับ อยู่นิ่งๆให้แม่ถ่ายหน่อย อยู่นิ่งๆให้แม่ถ่ายหน่อย ถ่ายรูปไม่ค่อยจะได้ ดู ซ่านะตัวเล็กๆ ไปละไปละ ไปไหนล่ะ พี่รวย ใกล้จะ6 โมงแล้วนะลูกเดี๋ยว6 โมงเข้าบ้านนะ บรรยากาศยามเย็นทุกคน ลมหนาวมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวนี้6 โมงก็จับลูกเอาลูกๆเข้ากรงแล้ว เหนื่อยแล้วเหรอลูกเหนื่อยแล้วเหรอดูเขาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วอารมณ์รวยเหนื่อยแล้วเหรอครับอ่ะทำยังไงเหนื่อยแล้วทำไง อ่ะเหนื่อยแล้วทำไงเหนื่อยแล้วทำไง ดูเขาวิ่งไม่ทัน หมดแล้ว อาจารย์ เอาเก็บไปไว้สิ ถุงอ่ะเร็วๆ เอาเก็บถุงไปไว้คาบถุงไปเก็บให้แม่หน่อยเดี๋ยวนะ โอ้ไม่รู้เรื่องเลยใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลย ใช้ไม่ได้เลยครับ ไผ่เตียนแล้วค่ะทุกคน ลูกๆกินหมดละเกิดไม่ทัน ดู ที่เกิดไม่ทันกระถางไผ่ สั่งมาหมด <laughs> กระเด็นหมดเลยทรายอ่ะ อาจารย์เอ๋ว่าไงลูก ผีว่าไง เมื่อกี้โชคทำทรายกระเด็นเลย เดี๋ยว เหนื่อยยัง6 โมงแล้วนะไหนไปไหนมาเหนื่อยยังคะ เดี๋ยวทีเหนื่อยยังดู เอาเข้าไป ไม่ทัน ทำด้วยเหนื่อยละเหนื่อยยัง เหนื่อยยังครับ เหนื่อยยัง เดี๋ยว6 โมงเข้าบ้านนะลูกเนาะ นั่งพักกันก่อน เสียทีเอาละเอาละ เตรียมละเตรียมละ ตั้งการดละ เอาละเอาละเอาละ เออทุกคน ไม่ทัน เอาละดื้อ เหนื่อยยัง โชคเหนื่อยยัง โชคเหนื่อยยัง ดูพี่โก้พี่โก้รอแม่เขา แม่เขาบอกว่าจะมาป้อนข้าวยังไม่มาเลย ใช่ไหมคะ หิวยัง กินอีกยัง ช่วยถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะคนช่วยขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ช่วย คนช่วย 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 คนสวย โชคจ๋า โชคจ๋า โชคจ๋าหันหน้ามาหาแม่หน่อย โชค โชคคะ โชคหันหน้ามาหน่อยเร็ว
กอย่า
จุ๊บ หนูหันหน้าหาแม่หน่อยค่ะคุณช่วยจ๊ะเอ จ๊ะเอ ดูวิ่งหนีละ ดูกลัวจับเข้าบ้าน เอาร่ำรวยไปไหนทุกคน ร่ำรวยหาย เดี๋ยวเตรียมเอาลูกๆเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน6 โมงแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จัดเตรียมกรงไว้เรียบร้อยแล้ว ข้างบนใส่ผ้าเยอะมาก กลัวลูกหนาวดู หลายชั้นเลยค่ะทุกคน